หลังจากลิซ่าปล่อยให้แฟนคลับคิดถึงได้ไม่กี่วันค่ะ ผลงานล่าสุดก็ได้ร่วมงานกับ ELLE Korea ในนิตยสารฉบับเดือนพฤษภาคม โดยยังมีวิดีโอที่ให้สัมภาษณ์ แล้วให้ลิซ่าตอบคำถามด้วยอีโมจิค่ะ โดยคำถามแรกถามว่า สิ่งที่คิดเยอะที่สุดตอนถ่ายนิตยสารในวันนี้ ลิซ่าก็โชว์ป้ายตัวอีโมจิยิ้ม ใส่แว่นตาดำ แล้วบอกว่าเซ็ตทุกอย่างเท่มากเลยค่ะ หนูทำหน้าเท่ๆแบบนี้เยอะเหมือนกันค่ะ เลยรู้สึกว่านึกถึงอันนี้ทั้งวันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงเซลีนกับลิซ่า สิ่งที่นึกออกเป็นอย่างแรก ลิซ่าบอกว่าพวกเราเหมือนเพื่อนสนิทค่ะ พร้อมโชว์อีโมจิตัวนี้เลย ได้มีการถามถึงวันครบรอบวันเกิด ครั้งที่ ยี่สิบห้า ของลิซ่าเป็นอย่างไรบ้าง หนูเล่นเป็นเจ้าหญิงค่ะ ใส่ชุดสีฟ้าตัวใหญ่ๆ แล้วทุกคนก็ทำเหมือนหนูเป็นเจ้าหญิงสนุกมากเลยค่ะ แล้วจัดปาร์ตี้ที่บ้านแบบธรรมดาธรรมดาค่ะ มีการถามเรื่องการแต่งหน้าในวันงาน ลิซ่าบอกว่าก่อนวันงานลิซ่ามีการบอกว่าอยากติดอะไรที่มันมีเพชรค่ะ แล้วเขาก็เอามาให้เลือกหลายแบบเลย ถ้าให้อธิบาย member BLACKPINK เป็นอีโมจิ โดยลิซ่าให้อีโมจิโรเซ่เป็นอุนจิค่ะ โดยมีที่มาว่าเวลาที่เมมชื่อในโทรศัพท์อะค่ะ ลิซ่าจะเมมว่าโรซี่แล้วก็ต่อด้วยอีโมจิอุนจิ ส่วนแชยองก็คือโรเซ่เนี่ยจะเมมชื่อลิซ่าว่าลิซ่าอุนจิค่ะ อีโมจินี้จะพิมพ์ไว้หลังชื่อค่ะ แล้วบอกว่ารักนะแชยองอ่ะ อันนี้พี่จีซูค่ะ พร้อมอีโมจิรูปกระต่าย พี่เขาบอกว่าตัวเองเป็นกระต่ายค่ะ หนูก็เลยซื้อพวงกุญแจแครอทน่ารักน่ารักให้ในวันเกิดพี่เขาเสมอเลยค่ะ พี่เจนนี่จะมี image ที่เซ็กซี่อยู่ตลอดค่ะ หนูก็เลยมักจะชอบพูดกับพี่เขาว่าเซ็กซี่จังเลย เลยให้เป็นอีโมจิจุ๊บค่ะ อีโมจิที่คิดว่าเหมาะและเหมือนกับตัวเองที่สุด โอ้ยเลือกไม่ได้ค่ะ หนึ่งในสองอันนี้เลยค่ะ ระหว่างอีโมจิรูปแมวกับรูปลูกเจี๊ยบค่ะ แต่เหมือนจะเป็นลูกเจี๊ยบค่ะ หนูคือเจี๊ยบลิซ่าค่ะ เนี่ยน้องมันน่ารักแบบนี้ค่ะทุกคน โอ้ยน่ารัก คำถามต่อไปกันเลยค่ะ อีโมจิที่ใช้บ่อยหรือชอบที่สุด ลิซ่าบอกว่าอันที่ใช้บ่อยๆล่ะคะ ก็จะเป็นตัวรูปยิ้มแล้วก็มีหัวใจเล็กๆสีแดงสามอันค่ะ แล้วก็มีรูปหัวใจสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วยังบอกอีกว่าถ้าเกิดเป็นรูปหัวใจสีแดงมันไม่เท่ แต่ถ้าเป็นรูปหัวใจสีดำจะเท่มาก อันนี้จะใช้ในหมู่ member ก็ใช้กันเยอะค่ะ ว่าไม่ได้นะ อีโมจิก็อยากได้แบบเท่ๆเด้อซีรีส์ที่ช่วงนี้กำลังอินที่สุด ซึ่งเมื่อหนึ่งปีก่อนลิซ่าบอกว่าเป็นเพนท์เฮาส์อะค่ะ และตอนนี้ล่ะคะ ลิซ่าบอกว่ามีค่ะ ล่าสุดเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ช่วยบอกความรู้สึกหน่อยค่ะ ลิซ่าส่งอีโมจิร้องไห้มาค่ะทุกคน เออหนูร้องไห้หนักมากกับฉากสุดท้าย บางทีก็เป็นแบบนี้ค่ะ ดูแบบสนุกมากเลยค่ะ อืม ซีรีส์เรื่องนี้แอดก็ดูเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าดองไว้เพราะว่าไปอ่าน spoil มา ไปอ่าน spoil มาว่า เออ เขาไม่ได้คู่กันนะทุกคน แล้วก็เลยแบบนอยนะ แล้วก็เลยเออ เอาดองไว้ก่อนนะ พร้อมแล้วค่อยกลับไปดูค่ะ คำถามต่อไป สีที่อินในช่วงนี้ของหนูสีเขียวค่ะ แต่ไม่ใช่สีเขียวแบบนี้ แต่เป็นสีเขียวมัทฉะแบบชาเขียวค่ะ ช่วงนี้ก็จะอินสีเขียวโทนนั้นมากเลยค่ะ หนูยังซื้อทั้งเสื้อกระเป๋า แล้วก็กระเป๋าตังค์ล่าสุดเปลี่ยนเป็นสีเขียวกากี ช่วงนี้หนูเป็นสาวกสีเขียวค่ะ ถ้าให้อธิบายเพลง Money เป็นอีโมจิลิซ่าก็ชูอีโมจิที่เป็นรูปสามนิ้วแบบนี้เลยค่ะ เป็นเพราะเพลงที่ทุกคนสามารถสนุกไปกับมันได้ค่ะ point ของการเต้น perform Money ที่ลิซ่าเลือก อ๋อ ท่านี้ค่ะ เป็นท่าที่ยกขาขึ้นมาแล้วก็ส่ายก้นค่ะ ทุกคนชอบกันมากเลยค่ะ ตรงนี้คือ point เลยค่ะ ทุกคนคือชอบกันมากเลยค่ะ ถ้าให้อธิบายสไตล์แฟชั่นฉันเป็นอีโมจิลิซ่าเลือกมา สาม อย่างค่ะ ก็คือตัวรูปยิ้มใส่แว่นตาดำ หัวใจสีดำ แล้วก็ตัวชู สาม นิ้วแบบนี้ค่ะเพราะอยากที่จะแต่งตัวไปไหนมาไหนแบบเท่ๆ ตอนไปช้อปปิ้งที่ร้านวินเทจก็จะซื้อแจ็คเก็ตหนัง ช่วงนี้หนูเลยซื้อชุดผู้ชายมาใส่เยอะมากค่ะ ช่วงนี้หนูก็จะแต่งตัวแบบเท่ๆออกจากบ้านค่ะ สิ่งที่ช่วงนี้ให้พลังเรามากที่สุด ลิซ่าชูอีโมจิรูปแมวแล้วก็รูปสุนัขค่ะ แล้วบอกว่าพวกเด็กๆค่ะ น้องแมว ห้า ตัว น้องหมา หนึ่ง ตัว อวดเด็กๆให้ฟังหน่อยค่ะ ถ้าให้อวดจะยาวมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยมาด้วยกันค่ะ ถ่ายด้วยกันเซตหนึ่งกับเลิฟของหนูค่ะ แล้วก็แมว ห้า ตัว ทุกตัวขี้อ้อนหมดเลยค่ะ ไม่ทันไรก็คิดถึงแล้วค่ะ รีบเลิกงานแล้วก็ต้องกลับไปให้อาหารค่ะ <laughs> น่ารักเนาะทุกคน <laughs> ทำงานเสร็จรีบกลับบ้านไปให้อาหารแมว กล่าวลากับผู้อ่านแอลสักประโยคค่ะ สวัสดีค่ะผู้อ่านแอลทุกคน ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของหนูค่ะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจอยู่เสมอเลยนะคะ รักนะคะ ไว้เจอกันอีกค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นเบื้องหลังโดยการมีน้องหมาอย่างน้องเลิฟนะคะ มาให้กำลังใจแล้วก็มีการถ่ายรูปด้วยกันไปเซตหนึ่ง ตอนแรกแอดอะเห็นรูปนี้แล้วก็นึกว่าน้องน่ะเอาเข่ากดกดน้องเลิฟไว้นะคะ
오늘도 같 이 왔어요. 산 책 같 이 찍었는데 우 리 러 브랑
แบบไม่ให้น้องดื้ออะไรอย่างนี้ แต่ไม่เลยค่ะ น้องนั่งเองทุกคนสังเกตดีๆ คือน้องนั่งเองนะคะ โอ้ฉลาดแสนรู้มากเลยค่ะ มาเป็นคลิปยาวๆ หก นาทีกว่าสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ ก็ให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันบ้างค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
뭘 <laughs> 감사합니다.